กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพเบิดสุผู้สุคน นะครับ ก็รู้สึกว่าประมาณเกือบ2 เดือน นายกิติชัยบาลีบ่ได้ออกหาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิง ก็มี FC ท่านหนึ่งโทรมาทาง เฟซ ถามเกี่ยวกับเรื่องบักแตงโม ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายทำบักแตงโมให้พี่ให้น้องเบิงนะครับ ซึ่งบ้านนี้ชื่อว่าบ้านโคกกลางตำบลโคกกลางอำเภอโนนสะอาด เป็นหมู่บ้านที่ปลูกบักแตงโมหลายที่สุดนะครับมื้อนี้มาพ่อมาอยู่กับเจ้าของสวนนะครับ ขออนุญาต เจ้าของสวนชื่อหยังบุคุณแม่
นางบักอ่อนวงศาสินชัยค่ะ
นางบางอ่อนวงศาสินชัย อยู่บ้านโคกกลางตำบลโคกกลางนี่เนาะ
ค่ะ
อำเภอโนนสะอาดทางเขาพอดีทางเขาออกจากอำเภอทางเข้าบ้าน
ทางเขา
คุณแม่ปลูกแตงโมหลายปานใด
ปลูก6 ไร่จ้าแต่ว่าอันตอนนี้มันแล้ง
บ่ทันได้ออก
จ้าเลยออกบ่ทันได้หมดได้สามมันออกมา3 ไร่
3 ไร่สมมุติว่าถ้าFC เขาโทรมาอยากสิมาเหมาสวนเหมาหยังสิได้บ่
ก็โอ้ย มันบ่คือหน้านั่นเนาะ
มันบ่คือหน้าฝน
จ้ามันบ่คือหน้าฝน
แต่ว่าหน้านี้มันก็เป็นบักแตงโมที่ไร้สารบ่แม่นบ่
จ้า จ้า
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ บักแตงโมทั้งเบิด ทั้งมวลเนี่ยครับเป็นบักแตงโมไร้สารทั้งสิ้นที่เขาเจ้าปลูก เบิดบ้านตำบลโคกกลางนะครับบ้านโคกกลาง นี่ครับเบิดบ้านนี่เป็นบักแตงโมไร้สารทั้งนั้นนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ถ้าพี่น้องอยากได้แตงโมไร้สาร ไปขายต่อ ก็มาคุยกันได้นะครับ แตงโมนาแล้งก็เขาก็สามารถเลือกได้ต่อได้นะครับ หน้าฝนมันก็หน่วยใหญ่อันนี้ก็ใหญ่อยู่ด้วยครับบนว่าบ่ใหญ่ ครับนี่มาเบิ่ง แม่บางอ่อนอัน ปลูกซุปีบ่ แตงโม
ก็ปลูกซุปีละจ้า
มันปลูกซุปีก็พ่อมีกำไร ก็พ่อได้กินได้ใส่
ก็พอได้กินได้ใช้ล่ะค่ะ
<laughs> พ่อได้กินได้ใส่ตามอัตภาพ
<laughs> จ้าตามอัตภาพ
อันนี้บ้านแม่บางอ่อนบ่ออกมาอยู่ปี
บ่ค่ะน้องสาว
อ๋อเป็นบ้านน้องสาว ที่ออกมาอยู่ ติดถนน เกือบถือว่าติดอำเภอนะถนนเข้าบ้านถนนทางลาดยาง แต่ว่าถนนก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ถนนหนทาง แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ ถนนพี่น้องอยากได้ นี่มันจะเป็นอีกคุ้มหนึ่งนะครับแตกออกมาจากบ้านโคกกลางพากันมาอยู่ นะครับ แต่ก่อนบ่มีเฮือนคนเดี๋ยวนี้เรามาอยู่ นี่อีกคุ้มหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แตงโมทุกหน่วยสามารถเลือกได้ครับ นะครับ สามารถเลือกได้มีแต่หน่วยหวานๆมีแต่หน่วยสุกๆนะครับ แตงโมเป็นแตงโมที
แตงโมแดงดีหวาน่
ไร้สารพวกนี้ล่ะ
ฉ่ำ เพราะว่ามันถ้ามันอยู่ในช่วงหน้าฝนมันก็สิออกรส
รสหนึ่ง
จ้าสิอันนี้มันหวานฉ่ำเลย
หวานฉ่ำเลย
หวานฉ่ำหวานจ้อยอร่อย
คุณแม่อันรุ่นนี้นี่ขายจังไหนนี่
อันนี้3 หน่วยร้อยจ้าซุ่มมัน2 หน่วยร้อยหมดแล้วบักใหญ่อัน7
โอ้ 2 หน่วยร้อย
โลขึ้น มีฮอด7 บ่แม่น7
โอ้
โลขึ้นอันมีถึง7 โล
หน่วยหนึ่งอ่ะ
8 โลจ้า
7 โล8 โลมันบ่เป็นน้อยๆเด้อคุณแม่เนี่ยอันนี้ 3 หน่วยร้อย้
จ้าอันนี ประมาณ4 โล
ประมาณหน่วยหนึ่ง4 โล 5 โลหน่วยนี
จ้า 4 โล 5 โล้
ได้อยู่7 โลหนึ่ง
จ้า
หน่วยนี้ประมาณ7 โล7 โลหนึ่งนะครับ พี่น้องมาเลือกเอาครับ นี่ครับ นี่จะรุ่นบางใหญ่ๆเลยครับ อันรุ่นนี้เด้อคุณแม่
อันนี้สี่หน่วยร้อยจ้า
4 หน่วยร้อยประมาณ 4-5 โลเนาะ
จ้า
4-5 โลต่อหน่วยเพราะอย่างเพราะว่ามันบ่แม่นหน่วยน้อยๆเดี๋ยวจับให้พี่น้องเบิ่งเพียง มันบ่แม่นหน่วยน้อยๆรุ่นนี้
อันขายส่งกัน
ราคาหนึ่ง
จ้าราคาหนึ่ง
เหมาสวนก็ราคาหนึ่ง
จ้า อัน
ติดต่อได้ คุณแม่มีเบอร์โทรบ่บอกเบอร์โทร
080-734-3477
3477แม่บังออน
แม่บังออนวงศาสินชัย
โทรมาได้ทุกเมื่อถ้าเบอร์แปลกๆมากก็รับให้เพื่อนได้เด้อ
<laughs>
<laughs> ค่าเพิ่นอย่างนั้นบักแตงโมนะครับ ค่าเพิ่นอย่างว่าต่อรองบักแตงโมนะครับ นั่นอีกกระแมนนะครับ รุ่นนั่นล่ะ
รุ่นเดียวกันค่ะ
อ๋อรุ่นเดียวกันนี่
จ้า
4 โลร้อย
แตงโมอัน
หวานฉ่ำพี่
จ้าร้านทำจ้าจ้า ปีนี้บ่ถือว่าน้อยๆจ้าบ่ค่อยมีน้อยๆ
อยู่บ้านโคกกลางบ่มีตั้งแต่คุณแม่บางอ่อนครับเฮ็ดหลายอยู่นะครับในบ้านพี่น้องมาสามารถมาเลือกเอาเลยนะครับ เลือกเจ้าใด
มีปัญญาดอกคือเพิ่นดอก
เลือกเจ้าใดก็ได้ นะครับ
ของ
เลือกเจ้าใดก็ได้
น้องไผเพิ่น
มื้อนี้ เจ้าของช่อง
ลูกสาว
สร้างภาพลุกได้
ลูกสาวเขาไป งานต่างประเทศ
ก็เลยให้เจ้าของช่องพามานะครับ เห็น FC
<laughs>
อยากเบิ่งบักแตงโมก็เลยให้เจ้าของช่องพามาเอาวัดดี
จ้าสวัสดีจ้า
ซื้อว่า
ชื่อคำปล่อยบาลี่ค่ะ
เป็นเจ้าของช่องนะครับเล่าเป็นคนพามา
ฮ้อนหลายทั้งไง
<laughs> นะครับ
ในทาง
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เอาคุณแม่มีหยังอยากสิเว้าบ่
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากสิเว้าออก YouTube
โอ้ยก็บ่มีหยังล่ะค่ะ
มาอุดหนุน
<laughs> มาอุดหนุน
มาอุดหนุนบักโม
แตงโมให้มัน
เบิดไวๆนะ
จ้า <laughs> เบิดไว
แตงโมหวานหวานแตงโมแดงแดง
จ้า มีหลายอย่างอยู่ อันสวนอันบักอ่อนวงศาทินชัย บักทันกะแซ่บ
โอ้ บักทันนี่เป็นบักทันหยัง
เบิดแล้วจ้า บักทันสามรสสามรสเป๊ะ
โอ้
ส้ม บ่ทันเบิดเอามาให้แน่
เปรี้ยวหวาน กรอบ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
ได้โล 40 บาท บ่มีรสนั่นจ้า ปีนี้เพราะว่าลูกค้าก็บ่เคยต่อว่า
แต่เดี๋ยวนี้เบิดแล้ว โอเค
ออกอีกบ่เดี๋ยวนี้
มันหมดแล้ว หมดหว่างเดือน
ค่ะ
ธันวาว่าหั่น ก่อนปีใหม่
จ้า ออกอีกก็มีนะ คันออกอีกมีจองไว้แน่สนอก
จ้า ปีหน้าพุ้นแล้ว พุ้น บ่ซั่นก็แม่นช่วงฝน เพิ่นว่าสิบังคับให้มันออกใหม่อยู่ ลองเบิ่ง แล้วเพิ่นสิไป แล้วสิลงอีกแหมจ้า
โอเค
กำลังสั่งพันธุ์อยู่เดี๋ยวนี้
เจ้าเฮ็ดให้มันได้ขายเบิดปีแหม
จ้า มันน้ำบ่ถึง น้ำเฮามันบ่ดีคือเขาเจ้า
โอเคครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง พี่น้องเห็นแล้วก็ชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายกิติชัยบาลีเนี่ยเด้อครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังบ่หลายนะครับ เพราะว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆ ครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้า